5 track your spending นะครับ ก็ต้องดูว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันเป็นไง คือไม่ใช่ใช้อีรุ่ยฉวยแฉกนะครับ จดบ้างไม่จดบ้างนะครับ ก็เจ๊งเพราะเรื่องนี้มาเยอะแล้วนะครับ ก็คือมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งไม่รู้ผ่านไปอีกเดือนนึงเงินหายไปไหนหมดไม่รู้ เพราะว่าไม่มีการ track นะครับ ในนี้เขาบอกว่าไงเขาบอก when you are first starting out in business, there is a lot going on. For many entrepreneurs, keeping track of their spending seems secondary to creating a business plan, talking to customer นะครับ But it's very important to create a system to track your spending each month นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือการ track ในช่วงแรกๆเนี่ยมันต้องทำเป็นรายเดือนเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเงินเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ธุรกิจเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยเงินมีน้อย เพราะฉะนั้นต้องติดตามการใช้เงินอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ จะใช้รุ่ยฉวยแฉกแบบใช้แบบเงินไม่มีวันหมดเนี่ยคงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้อง track ต้องติดตามการใช้เงินให้ดี มีบัญชีมีอะไรนะครับ ข้อ 6 understand the value of employee benefit เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า there are a lot of luxuries I took for granted when I had a comfy job in banking: health insurance, parking reimbursement นะครับแผนต่างๆ retire ต่างๆ When you start your own company, many of employee benefits you come to expect many of employee benefits you come to expect go away ก็หมายความไง หมายความว่าSo before you hand in your resignation letter, take some time to figure out how much money you have to spend to replace those benefits. อ๋อ อันนี้ก็หมายความว่า คือก่อนที่จะทำออกมาทำธุรกิจเนี่ย ให้มองให้ดีว่าไอ้พวกสวัสดิการอะไรต่างๆ หรือว่าเงินก้อนที่ก่อนที่จะได้เนี่ยมันจะมา cover สิ่งที่ท่านจะเอามาใช้นะครับ ตอนที่ไม่มีพวกนี้แล้ว คือพูดง่ายๆตอนเป็นผู้ประกอบการเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องมองเรื่องไอ้สวัสดิการหรือว่าเงินก้อนเกษียณอะไรพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็น cash flow นะครับ ตอนที่เรามาเป็นผู้ประกอบการนะครับ เพราะตอนนั้นเราจะไม่มีเงินพวกนี้แล้ว แต่เราจะได้เงินตอนที่เราออกมาจากที่ทำงานนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าจะเอาพวกนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ ตอนที่เรามาเริ่มทำธุรกิจแล้วนะครับ ข้อ 7 focus on finding your first customer นะครับ ก็คือ ผมเคยคุยกับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดทำธุรกิจแล้วมีลูกค้ามาซื้อของเรา5คนเนี่ยช่วงแรกเนี่ยแสดงว่าไปได้นะครับอันนี้ก็เลยบอกว่า ขอให้หาลูกค้าคนแรกได้เนี่ยจะมีตามมา1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเรามาดูเขาบอกว่าอะไร If you don't have customer you are not a business นะเห็นไหมครับคือถ้าเกิดไม่มีลูกค้ามันจะอยู่รอดได้อย่างไร นะครับก็คืออันดับแรกเลยธุรกิจใหม่ต้อง focus on finding your first customer นะครับ เอาละครับมาดูข้อ 8 be open and honest with investor and lender ก็คือเวลาจะยืมตังใครก็ต้องจริงใจอะครับคือต้องบอกเขาว่าธุรกิจเรามีความเสี่ยงอะไรยังไงนะครับก็คือการไม่พูดความจริงนอกจากอาจจะทำให้เสียเครดิตแล้วก็ไม่ได้เงินทุนด้วยนะครับเรามาอ่านดูว่าเขาเขียนว่าไง There is nothing that get people into more trouble in business than dishonesty and a lack of communication เป็นไงครับ นะครับคือ คนทำชั่วไม่มีทางได้ดีนะครับคนขี้โกหกไม่มีทางได้ดีเพราะนั้น ต้องซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ต้องสื่อสารเป็นนะครับอันนี้เขาเน้นเลยก็คือ เมื่อเชื่อมโยงมาที่หัวข้อใหญ่ก็คือ be open and honest to with investor and lender ก็คือเราจะไปยืมตังใครก็ต้องซื่อสัตย์ต้องจริงใจกับเขานะครับคือถ้าเกิดโกหกได้ต่อไปมันย้อนกลับมามันไม่ดีแน่นอนนะครับธุรกิจก็จะเสียภาพลักษณ์ไปเลยนะครับกลายเสียผู้เสียคนไป มาก็ดูข้อ 9 pay yourself เขาบอกว่าไงเขาบอก after a year and a half of eating ramen and Trader Joe bean burrito have finally learned an important lesson. You can't eat equity for dinner. Why many early stage companies don't have enough revenue or cash to pay themselves big salary. You got to find some way to pay yourself. ไงครับก็คือ ผมเคยสังเกตคนที่ทำธุรกิจใหม่ๆวางแผนธุรกิจ บางทีไม่คิดเงินเดือนให้ตัวเองนะครับเหมือนว่าทำฟรีอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้น ก็คือจะต้องคิดพวกเหล่านี้ด้วยนะครับเราทำถึงเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ต้องคิดต้นทุนของตัวเรานะครับ If you don't, you are doing yourself for the business a disservice. This is nothing riskier from an investor perspective than giving money to someone who need it.
โทษครับ People who are in desperate financial situation do irrational things to avoid this risk. Don't be afraid to pay yourself a salary นะครับ สุดยอดแล้วก็คือ ท่านเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจท่านก็ต้องคิดเงินเดือนให้ตัวท่านเนี่ยแหละคนทำงานนะครับ ถ้าเกิดไม่คิดมันก็ไปสะท้อนต้นทุนนะครับมาดูทิปข้อที่10ก็บอกว่า keep your fixed expense low fix อะไร fix ก็คือ fixed cost นะครับ ต้นทุนคงที่ก็คือพวกเงินเดือนพวกค่าใช้จ่ายประจำต่างๆเนี่ยพยายามทำให้ต่ำไว้ใช้ที่เท่าที่จำเป็น นะครับผมเห็น แม้กระทั่ง เพื่อนฝูงที่เคยทำธุรกิจนะครับ ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะครับต้นทุนที่ประจำก็ใช้จ่ายแบบไม่ระวัง แบบคิดว่าอะไรก็ง่ายไปหมด ก็ท้ายสุดก็ไปไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็น10ข้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ซับซ้อนเลยแต่คนส่วนใหญ่นะครับ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่เริ่มต้นธุรกิจมักจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะนั้นก็คือขอให้ นำ10ข้อเหล่านี้นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ จริงๆแล้วมันประยุกต์ใช้ได้กับทุกธุรกิจในทุกช่วงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเริ่มต้นหรือว่า ช่วงไหนก็แล้วแต่ใน life cycle ของธุรกิจเนี่ย แล้วก็เอาไอ้10ข้อเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้นะครับท่านก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในบทความที่ชื่อว่า 10 Financial Tips for Startup Entrepreneurs นะครับ สวัสดีครับ